别墅里面唱 K，水池里面银龙鱼。我送阿叔茶具，他研墨下笔，直接给我四个字：帅。大展宏图，大师亲手提笔字，大展宏图，搬来放在办公室。哎，大展宏图，关公都点头，有料。
วันนี้เราเข้ามาเที่ยวกันในเมืองนะ และเหมือนเดิมเราใช้บริการตีตี้เรียกจากแอปเลย และนี่ก็เป็นโรงแรมที่เราจะมาพักกันนะ
เป็นไงโรงแรมที่สอง
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก เดี๋ยวต้องไปดูว่าห้องเป็นยังไง
เขาใจดีมากเลยนะ ให้เช็คอินก่อนเวลาด้วย เข้ามาในห้องแล้ว ครั้งนี้เราจองเป็นห้อง Family Room นะว่าฟงเฟินโตและต้องนับเป็นผู้ใหญ่ละ ห้องที่จีนจะกว้างมาก แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยก็กว้างกว่าไปอีก
ในพยากรณ์บอกฝนจะตก แต่ว่าตอนนี้ไม่ตกครึ้มๆ นั่งแท็กซี่ไป ใกล้ถึงแล้วมั้งนี่นะคะ วันนี้เรามาหอเทียนถาน หอสักการะฟ้าดิน แต่ว่าฝนตก คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ข้างในจะเจอคาเฟ่ มันจะเป็นทางเดินสวนเข้าไปนะ เฮ้ย เฟิร์นเจ๋งเหรอ ว้าว ฝนหยุดตกแล้ว เต้สมัยก่อนนี่ต้องแข็งแรงมากนะ จะไปไหนต้องเดินเยอะมากใช่ปะ
ก็จะมีคนแบกก็ได้ไหม
เออ ก็จริง
หอเทียนถานเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้เนี่ยใช้ขอพรเชื่อมต่อจากโลกสวรรค์
หนาวเหรอ อากาศเย็นใช่ปะ
อากาศหนาว
ลักษณะของหอเทียนถานเนี่ยก็จะถูกสร้างเป็นอาคารทรงกลม หลังคาสีน้ำเงินสามชั้น เป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์ สีฟ้าใช้แทนท้องฟ้า
เป็นไงรูปสวยป่ะเฟิร์น
ไม่สวยเลยหน้าคนเนี้ย
ไม่สวยที่รูปหรือไม่สวยที่เฟิร์น
หอสักการะฟ้าดินจึงไม่ใช่แค่สถานที่สำคัญของจีน แต่เป็นงานสถาปัตยกรรมที่สะท้อนความเชื่อว่ามนุษย์และสวรรค์สามารถเชื่อมถึงกันได้ ผ่านการเคารพ กลมกลืน ความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความหมาย
เขาบอกว่าหอเนี้ยเป็นที่เก็บแผ่นจารึกของเทพเจ้าและบรรพบุรุษไปเราเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์กัน
เข้ามาแล้วก็เจอลำดับฮ่องเต้ในแต่ละราชวงศ์นะ หอไม้แกะรายละเอียดสวยมาก
ไอ้ฟังไม่ต้องหันหน้ามาจุ๊บมันไปเลย
ร้านขายของที่ระลึกเนาะเราเข้าไปดูกัน เป็นไงป๊าดูมีอะไรน่าซื้อไหม
ว้าว
นะ ดูรีวิวมาเขาบอกว่าเรามารับพลังความแบบความดีโชคลาภร่ำรวย บรรยากาศในสวน ยิ้มแย้มแจ่มใสหัวเราะเบิกบานหน่อยมองฟ้าหัวเราะเบิกบานเร็ว <laughs> บรรยากาศยามค่ำคืน แถวแถวโรงแรมนะคะ วันนี้อากาศเริ่มแบบหนาวละกลางคืนหนาวละมีลมและเย็นเลย ร้านนี้นะคะ มากินกัน ไม่รู้กินอะไรเดี๋ยวไปจิ้มจิ้มเอาแล้วกัน อันนี้เมนูอาหารเหมือนกินโต๊ะจีนเลย
ระวังร้อนนะ
ดูรีวิวมาเขาบอกให้กินอ่ะอันเนี้ย
ร้อนร้อนนะระวังนะหม้อมันร้อนนะ
ก็แค่ตักข้าวเปล่ามาชนอ่ะ
เป็นไง ถือว่าอร่อยไหมอ่ะโป้ง
ไม่เฉยเฉย
เฉยๆจะกินสแกมยุ้ยเลยนะ
เฉย งั้นอ่ะ
เราลองมาเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวแถวโรงแรมนะ เฮ้ยรสอะไรเนี่ย วาซาบิ robot ขายของแล้วนะ
Oh yeah.
มีกิจกรรมยามโชว์ยามค่ำคืนให้เราดูด้วยนะ ไหน เจ๋งมาก